วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับอายุรถเพียงแค่ 1 ปีกับ 9 เดือนเท่านั้นนะครับเป็น Honda HRV eHEV ปี 2023 นะครับตัว E เลขไมล์เพียงแค่ 28,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนี่ดูความเงาเงาเป็นกระจกเลยเห็นไหมฮะอันนี้ผมทำการเคลือบสีเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ติดฟิล์ม 80 60 รถเดิมสนิทนะครับน็อตไม่มีการถอดสีที่เขียนทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงาน 100% นะครับกับราคาที่ผมตั้งไว้เร้าใจมากๆนะฮะดูความเงานะฮะจะเห็นเงาผมในตัวรถได้เลยนะครับไร้ตำหนิจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูภายนอกรอบคันก่อนนะครับตำหนิไม่มีจริงๆนะฮะเพราะด้วยความที่เลขไมล์เขาน้อยมากๆฮะเพียง 28,000 กิโลเมตรรถ ใกล้เคียงกับป้ายแดงประกันจากศูนย์ Honda ยังอยู่นะครับ3 ปีแสนโลนะแล้วก็ประวัติศูนย์คันนี้ค่อนข้างจะสวยมากเจ้าของป้ายแดงมือเดียวกุญแจมีให้ครบนะครับ2ดอกมี book service ให้เรียบร้อยนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนมั่นใจได้เลยเพราะว่าผมเนี่ยขาย HRV รุ่นเดียวนะครับเพราะนั้นกว่าจะได้รถเข้ามาแต่ละคันเนี่ยผมคัดแล้วคัดอีกนะครับนี่ถ้าไม่สวยจริงเนี่ยผมไม่ได้เอามาขายแน่นอนนะครับดูภายในนะฮะไร้ตำหนิจริงๆนะครับให้ดูใกล้ๆได้เลยนะฮะนี่ฮะเบาะเบอะสวยนะครับคันนี้จะมี Adaptive Cruise Control ให้นะครับมี Keep Lane ให้ด้วยนะครับแล้วก็มี Multi Function นะฮะมีโหมด Drive Mode ให้นะครับ3โหมดนะมี Sport Normal Eco นะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold แอร์เป็นแอร์ auto มาแล้วมีจอให้พลาสติกตรงจอนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะมีปุ่ม Push Start นะครับนี่ คันเร่งนี่ยังสวยๆอยู่เลยนะครับไม่มีการสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะอันนี้เป็นพลาสติกจากโรงงานนะครับมีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะให้ดูตามซอกประตูเนี่ยไม่มีการถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมตรวจเช็คมาอย่างดีรอยอาร์คจากโรงงานหรือว่ารอย marker จากโรงงานเนี่ยยังอยู่เนี่ยฮะแผ่นเพจยังไม่แกะสติ๊กเกอร์เลยดูเบาะหลังนะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับเบาะเนี่ยสามารถพับขึ้นอย่างนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะพับเรียบอย่างนี้ได้ผมให้ดูรอยอาร์คจากโรงงานนะฮะเนี่ยฮะ รอยอาร์คสวยๆเลยครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนฝาท้ายไม่มีการถอดรอยอาร์คเนี่ยฮะทุกจุดเดิมหมดเลยฝ้าเพดานสวยๆนะครับไร้ริ้วรอยจริงๆนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะฮะเพราะว่าประกันจากศูนย์ Honda ยังอยู่ไม่ว่ารถจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถเข้าเอาไปเคลมได้ที่ศูนย์ Honda ทั่วประเทศรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับรถผมอยู่ไม่นานนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ